สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะพามาดูนะครับ Honda Jazz นะครับ รุ่นแรกๆนะครับ ก็ปัญหาตอนนี้ก็คือเรื่องระบบความเย็นนะครับ แอร์นะครับบางทีก็ เย็นบางทีก็ร้อนนะครับเย็นๆร้อนๆนะ ยิ่งอากาศร้อนจัดๆนี่จะมีแต่ลมร้อนออกมานะ แต่บางครั้งเวลาเรา ดับเครื่องนะครับแล้วก็เปิดใหม่เขาก็เย็นขึ้นมานะ คือไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มันจะเกิดจากสาเหตุอะไรนะเราก็ได้ไปหาช่างช่างก็เติมน้ำยาแอร์ให้นะครับ ระบบน้ำยาก็ปกตินะ สำหรับรีเลย์นี่เราก็สลับไปสลับมานะครับ ก็อาการก็ยังเหมือนเดิมแต่เรายังไม่ได้เปลี่ยนรีเลย์ดูนะ แต่ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าปัญหานี้นะครับอาจจะเกิดจาก ตัวระบายความร้อนของพัดลมหรือเปล่าฮะ แต่พัดลมก็ทำงานปกตินะแต่เรามา สังเกตดูนะครับนี่เราเปิด ตัวครอบด้านหน้าออกนะเราก็จะเห็นนะครับ ก็จะมีนะครับพวกกรวดนะครับ อัดรังผึ้งนะครับ เนี่ย อัดเยอะมากครับ ก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากสาเหตุนี้หรือเปล่านะเพราะว่า ถ้ามันระบายอากาศไม่ดีนะครับระบายความร้อนไม่ดีนะครับ มันก็จะเกิดความร้อนสะสมนะครับอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้แอร์ไม่เย็นได้นะครับเดี๋ยวเราลองมาแกะดูกันก่อนนะ แกะเอาเม็ดทรายนี้ออกจาก รังผึ้งนี้ออกให้หมดเลย ดูนะครับว่าเขาจะ อาการเหมือนเดิมหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ครับหลังจากที่เรานะครับ ทำการแกะตัวครอบออกแล้วก็มาแคะ เศษทรายนะครับเศษทรายก้อนกรวดนะครับที่มันค้างอยู่ที่รังผึ้งนะครับแกะออกไปส่วนหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ ประมาณครึ่งนึงแล้วเราก็ลองติดเครื่องนะครับติดเครื่อง แล้วก็ลองเทสดูนะครับรู้สึกว่าจะเย็นนะครับ ก็เย็นกว่าเดิมเยอะนะครับของเดิมนี่ บางครั้งก็เย็นนะครับ เย็นได้แป๊บหนึ่งแล้วก็เกิดอาการมีแต่ลมร้อนนะครับ แต่ลมร้อนแต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะเย็นเลยนะ นี่ก็เริ่มเย็นแล้วครับ เดี๋ยวเราต้องไปแคะกันต่อนะครับ อีกสักพักนึง เดี๋ยวเราก็จะเปิดเครื่องทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ ดูเขานะครับว่าเขาจะเย็นตลอดหรือเปล่านะ โอเคครับเดี๋ยวขอไปแคะเรื่อยๆก่อนฮะ มีวิชาอะไรก็งัดออกมาหมดนะครับวันนี้เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องเดินทางนะครับเดินทางไกลด้วยครับ เม็ดทรายนะครับจะอยู่เต็มหมดเลย ตัวระบายความร้อนนะครับระบายไม่ดีนะครับก็แอร์ก็ไม่เย็นได้นะ เราก็หาสาเหตุมาหลายตัวนะครับหลายอย่างนะครับ ไปหาช่างก็ไม่หายนะครับช่างก็เติมแค่น้ำยาให้ แล้วก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เป็นมาเรื่อยๆนะขับรถนะครับปาดเหงื่อไปเรื่อยนะ เราก็สงสัยนะครับว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ครับหลังจากที่เราเล่นกับเขาอยู่พักใหญ่นะครับ เราก็น่าจะเจอปัญหานะครับแต่ก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะหายขาดหรือเปล่านะ แต่เท่าที่สังเกตดูนะครับหลังจากที่เราเปิดแอร์ไปนะครับ รู้สึกว่าเขาจะเย็นตลอดเลยครับก็จะไม่มีลมร้อนออกแล้วนี่เปิดไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะ เปิดประมาณครึ่งชั่วโมงก็รู้สึกว่าจะเย็นตลอดเลยนะ เพราะว่าเม็ดทรายนะครับเม็ดทรายมาอุดที่รังผึ้งนะครับคอนเดนเซอร์นะครับระบายความร้อนไม่ดีนะ ก็เกิดความร้อนสะสมได้นะครับก็ทำให้แอร์ไม่เย็นนะ ก็น่าจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ นี่เราแกะออก ตอนนี้ก็ยังแกะออกไม่หมดนะครับยังไม่หมดนะก็จะมีพวก กรวดนะครับกรวดทรายนะครับเข้าไปอัดอยู่นะ เยอะมากครับเยอะมากเพราะเราไม่เคยได้แกะออกมาดูเลย ก็จะเกิดปัญหานี้มาก็คิดว่า นานพอสมควรครับเรายังฟันธงไม่ได้นะครับว่ามันเป็นอะไรคืออาการก็คือมันเป็นหายๆนะ เนี่ยเราก็แคะออก เดี๋ยวหลังจากนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะใช้น้ำฉีดล้างทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะ ยังมีแต่เม็ดทรายนะครับเม็ดทรายอัดเต็มรูหมดแล้ว มันก็ทำให้ระบายความร้อนไม่ดีนะ เนี่ย มีแต่เม็ดทรายเม็ดทรายเล็กๆนะเม็ดกรวดเล็กๆ เข้าไปอัดตามช่องนะ คงจะสะสมมานานแล้ว สาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้แอร์ไม่ค่อยเย็นนะ เย็นบ้างไม่เย็นบ้างนะครับ บางทีเย็นแป๊บหนึ่งแล้วก็เกิดลมร้อนออกมาเลย ก็จะอยู่อย่างเงี้ยเป็นหายเป็นหายเราก็เลยฟันธงไม่ได้ว่ามันเป็นอะไรนะแต่เราจะลองแคะนะครับ แค่เม็ดทรายนี้ออกจากรังผึ้งนี้ให้หมดนะ แล้วก็จะไป เอาน้ำฉีดทำความสะอาดอีกทีนะ โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวจะใช้น้ำฉีดทำความสะอาดกันนะ ก็ลองดูแล้วครับว่ามันจะหายหรือเปล่านะ ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้นะ ทดลองเปิดแอร์ดูนะครับ ก็โอเคครับก็เย็นนะเย็นเย็น รู้สึกว่าจะเย็นกว่าเดิมเยอะนะ ของเดิมนี่ บางทีช่วงเปิดเครื่องช่วงติดเครื่องนะครับมันก็จะเย็นครับสักพักมันก็จะเริ่มมีลมร้อนออกมานะ ก็เป็นหายขับไปขับไปก็บางทีก็เย็นนะ เย็นสักพักเดี๋ยวก็ร้อนอีก เย็นๆแล้วร้อนอยู่อย่างเงี้ย เราก็หาสาเหตุกันอยู่นานครับ แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะหายหรือเปล่านะเดี๋ยวเราต้อง test กันในระยะยาวนะครับถ้าหายก็โอเคครับน่าจะ ใช่สาเหตุนี้นะ ก็ลอง test กันยาวๆครับเดี๋ยวขับทางไกลนะครับ ระหว่างที่เรากำลัง test อยู่นะครับเราก็ลองเช็คพัดลมนะครับ เช็คพัดลมสัก2ตัวนะครับระบายอากาศนะ ก็โอเคครับก็ทำงานปกติ ตัดต่อปกติ ตัดต่อปกติครับ รีเลย์เราก็ไม่ได้เปลี่ยน ใช้ตัวเดิมก็สลับไปสลับมาก็ยังไม่เป็นผลก็ยังเหมือนเดิมอาการก็ยังเหมือนเดิม ก็แสดงว่ารีเลย์ไม่เสียนะครับถ้าเราสลับรีเลย์นะครับมันก็จะมีอาการของตัวใดตัวหนึ่งออกมาให้เราเห็นนะครับ แต่พอเวลาเราสลับรีเลย์นะครับ อาการก็ยังเหมือนเดิมครับปกติ ก็แสดงว่าไม่ใช่รีเลย์นะ ทุกอย่างปกตินะครับ นะคลัตช์ก็ตัดต่อปกตินะ หน้าคลัตช์ก็ทำงานปกติ การตัดต่อก็ปกตินะ ตัดต่อปกติครับ ก็จะมีอยู่2อย่างครับตอนนี้ก็คือระบบน้ำยานะครับ ไม่แน่ใจว่าจะต่ำระดับลงหรือเปล่านะ ซึ่งเราเช็คตาแมวนะครับก็ น่าจะปกติอยู่นะ เดี๋ยวเราลองเทสวิ่งระยะยาวดูนะครับว่า มันจะ เป็นหายหายหรือเปล่านะครับ เราต้องลองดูกันนะครับ ก็ลองเช็คแอร์อีกรอบนะ ก็โอเคครับเย็นครับเย็นฉ่ำนะ ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับที่ยังไม่ได้ล้างรังผึ้งของคอนเดนเซอร์นะครับ ก็จะเกิดนะครับมีลมร้อนออกมานะ มีลมร้อนออกมาแล้วก็เย็นบ้างไม่เย็นบ้างนะครับบางทีก็เย็นสักพักแล้วก็เกิดลมร้อนอีก ถ้าสลับกันไปสลับไปมาอยู่นะ ก็น่าจะใช่นะครับเดี๋ยวเราต้องไป test วิ่งระยะไกลกันครับ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวต้องประกอบกันนะ หลังจากที่เราได้ทำการล้างรังผึ้งคอนเดนเซอร์นะครับ ก็รู้สึกว่าแอร์มันจะเย็น ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราต้อง test กันยาวๆนะครับว่า มันจะ มีการ ปล่อยลมร้อนออกมาอีกหรือเปล่านะ ถ้ามันไม่มีแล้วแสดงว่าอาการก็คงจะหายนะครับ ก็ลอง test กันไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ขอขับรถกันครับ ครับหลังจากที่เราได้ขับรถมาไกลนะครับ เป็นระยะทางก็300กว่ากิโลแล้วครับ370กว่ากิโลนะ ก็รู้สึกว่าแอร์จะเย็นตลอดนะครับ ก็แสดงว่าเรา แก้ถูกจุดนะครับโดยการล้างรังผึ้งนะครับ ของคอนเดนเซอร์นะครับ ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับหลังจากที่ตามหาสาเหตุอยู่นานนะครับ เดี๋ยวขอขับรถต่อนะครับ ก็โอเคนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่างหาเรื่องทำนะครับได้มีคลิปดีๆนะครับเกี่ยวกับงานด้านช่างนะครับงานอะไรต่างๆนะครับที่เราได้ทำขึ้นมานะครับ ก็จะนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็โอเคครับ สวัสดีครับ